ทำท่าอะไรวะเนี่ยนี่มี strength ด้วยมี int ด้วยมีความฉลาดฉลาดแค่3มึงเหรอโง่จังวะ เฮ้ยมีชุดว่ะมีชุดว่ะ นี่ต้องชุดนี้ ชุดอะไรวะ Star Wars มันชื่ออะไรวะว้าว magic 0ไม่มีเวทมนต์ แล้ว คือมันต้องการอะไร อันนี้ปลด <laughs> ไอศครีมแซนด์วิชกาเยสใครเคยกินไอศครีมแซนด์วิชบ้างครับเย้วันที่27พฤศจิกาครับผม2015นะฮะ โอ้ช้อปปิ้ง คนอุตลุดนี่มันคือเหี้ยอะไรกันเนี่ยนี่คือแบบว่าคนโอ้โหคนแบบรอช้อปปิ้งกันอย่างเต็ม ไอ้สัตว์ลบไป what เอาไม่เอาใช่ไหมอ่ะกูเอาหัวจ่ายตังค์ก็เถอะ นี่ครับ โอเคครับผมทั้งหมด29เซนครับ มี25ไม่ขายกูใช่ไหมเจ๊ไม่ขายกูใช่ไหม ไม่ขายกูใช่ไหม ไม่คิดตังค์ไหมไม่คิดตังค์ ว้าว สงสัยคนที่คนจะบ้าครับ อ่ะไอ้นี่แม่งแบบมากครับผมจะเตะไอ้นี่เข้าไปข้างในมันอยากจะถูพื้นจากจะถูลานไอซ์สเก็ตเตะเข้าไป สไลด์เลยมึง นี่ลุงไอ้ ลุง ลุงผมลื่นลุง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 ลื่นลื่นลื่นลุงอ่ะวืดวืดวืดลุงโอ้โหไอซ์สเก็ตไอซ์สเก็ตเยสมีไม้ แล้วแปรงถูพื้นด้วย
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why.
ลื่นลื่นลื่นสเก็ตสเก็ตอ๋อได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้ถังดับเพลิงมาเลย โอ้ยอย่างแรกที่ผมต้องเข้าครับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงครับผมลบไปลบ ลบ ไหนอ่ะโอ้ยเหี้ยผู้ชายไอ้ซัดมึงเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงได้ไง ลบไปลบไปลบลบ ไม่ไม่ไม่ เฮีย เฮียต้องแช่แข็งไว้เฮีย เฮียเย็นๆไว้เฮีย
Santa Claus is coming to.
นี่เจ๊ไม่รู้เหรอเนี่ยคนก็ต่อแถวกัน <laughs> เจ๊ไม่รู้เหรอคนก็ต่อแถวก็เป็นล้านคนเนี่ยครับเจ๊ เจ๊ไม่รู้ใช่ไหมเจ๊ โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้แม่งละลายหายไปเลยไอ้เหี้ยประตูไม่มีเฮ้ย ไอ้สัส ตกโถส้วมว่ะ ตกโถส้วมไปดูส้วมมาช่วยเขาหน่อย ไอ้สัส เฮ้ยไปไปไป ไปไปดูคนนี้ไว้ดูคนนี้ไว้ เฮ้ยเจ๊ ไปให้โลกเขารู้ว่าเจ๊ตกโถส้วม เจ๊ตกโถส้วมคนนี้ครับคนนี้ครับใครไม่รู้จักครับผมคนนี้ครับเขาตกโถส้วมครับคนนี้ เกิดอะไรขึ้นเพื่อน เกิดอะไรขึ้นเพื่อน นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอา มันมากครับเป็นเหี้ยกันไปหมดเลยไอ้ซันนี่ก็เป็น โรคชักกระตุกเหรอวะ ไม่ เฮีย เฮีย เฮียรปภมาแทนเฮีย โอ้โห คนนี้ดีกว่าเนี่ยคนนี้ อ้าวซานต้าเฮ้ยจริงกูอ้าวเฮ้ยมึงซานต้า ซานต้า เพิ่งที่ดูดซ่วมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซานต้ามากับผมก่อน ได้ซานต้าแล้วโฮโฮโฮ สองคนนี้ไม่คนโตเต็งอ่ะ เอา เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งเจ๊ Sorry for party rocking อุ้ยมีอะไรอะอะไรอะลูกโป่งลูกโป่งโอ้ลูกโป่ง บอลลูนว้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่ได้ต้องติดหลายๆลูกลอยดิ ลอยดิเฮียเฮียโอ้เฮียไม่ลอยวะแทะแทะแทะโอ้มีรถเย็ด แหมลุงผมมาช่วยลุงแล้วนะ ตอตอตอตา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  slow motion เจ๊จะไปไหน เจ๊จะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยอะไรของเล่นใหม่ เฮ้ยของเล่นใหม่ ว้าวคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเชี่ยมีปืนเลเซอร์ แผล สวัสดีครับ ผมมาจ่ายบิลครับผมก่อนที่เราจะจากกันครับผมนี่ลูกปัด นี่ตรงนี้มีแป้นตรงนี้มีแป้นตรงนี้มีแป้น เราจะไปดังเราจะไปดังอย่าเพิ่ง ต้องกินน้ำก่อนน้ำสีอะไรวะหนูดูน้ำสีม่วงน้ำสีม่วง เล็ง1 2 3เฮ้ย น้ำชายก่อนน้ำชาย ลุงมาออกกำลังกายเลยในห้องน้ำเนี่ย